ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่หรือเปล่านะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ ในช่วงนี้คุณจะต้องเร่งหาเงิน ขยันหาเงินเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดถึงครอบครัวนะคะ คิดเรื่องครอบครัวนะคะ ช่วงนี้อยากจะหาเงินเข้าบ้าน ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ของตัวคุณเองและคนในบ้านนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะคะ หงุดหงิดง่าย ระวังคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจ หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้าน อยากจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้าน ระวังหลังคาบ้านรั่ว น้ำรั่วน้ำซึมนะคะ ในบ้านนะ ใครรอเงินก้อนอยู่นะคะ ต้องรอก่อนนะคะ เงินก้อนที่รอนะคะ แต่คุณถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไหม มีโอกาสที่จะได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ให้เด็ดขาดนะคะ เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีส้มนะคะ แล้วก็สีชมพูให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีค่ะ